เมื่อวานฝนตกนะครับทุกคน หลังจากทาพาราเท็กซ์ไปแล้วอะ ฝนตก ดูดิ ต้นยังแบบ ต้นยังเปียกๆชื้นๆอยู่เลยเนาะ แต่ว่ากรีดได้นะครับ ไม่เป็นไร ต้นนี้แถวนี้เป็นแถว เป็นแถวที่เป็นต้นตายนึ่งเยอะมาก แถวเนี้ยทั้งแถวเลยนะครับ เป็นต้นที่มียางตายนึ่ง เยอะสุด แล้วก็ตายนึ่งหนักสุดนะครับ เปลือกแตกทุกต้นหนักมาก แล้วก็ เปลือกหนามากนะทุกคนดูดิ เปลือกหนาแบบเป็นนิ้วนะครับ แล้วก็ โดนยาเร่งมาด้วย โดนน้ำท่วมด้วย แปลงนี้คือสารพัดปัญหาเลย แต่ว่า แถวที่หนักที่สุดก็จะเป็นแถวนี้นะ แถวนี้คือหนักกว่าเพื่อน ดูดิ สภาพต้นแต่ละต้นนะ วันก่อนเราทาพาราเท็กซ์ต้นนี้นะครับทุกคน ต้นนี้เราทาพาราเท็กซ์เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยถ้วยเดิมก็ยังแขวนอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ทาพาราเท็กซ์ไปแล้วเนี่ย หลังจากที่ทาพาราเท็กซ์ไปแล้วเนี่ย น้ำยางจะออกประมาณไหน แต่ว่าต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าถ้าเราทาพาราเท็กซ์ไปแล้ว แล้วฝนตกนะ หลังจากสองชั่วโมงฝนตกไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องทาซ้ำ ค่อยมาทาซ้ำอีกทีหนึ่งอีก สามสี่ วัน แต่มีแต่นะครับ หน้ายางจะไม่นิ่มเท่าที่ควร เพราะว่ามันโดนน้ำฝนชะล้างตัวพาราเท็กซ์ไป แล้วก็การดูดซึมก็จะลดลงนะ ประสิทธิภาพก็จะลดลง แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องทาซ้ำ ค่อยมาทาอีก สี่ วันหรือ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมากรีดต้นนี้ให้ดูว่าทาพาราเท็กซ์ครั้งแรกน้ำยางจะไหลประมาณไหน แต่ทุกคนไม่ต้องตั้งความหวังไว้เยอะนะครับ เพราะเหมือนที่บอกว่าพาราเท็กซ์ไม่ใช่ยาเร่ง ไม่สามารถที่จะทำให้น้ำยางออกเยอะแบบตูมตูมเหมือนยาเร่งได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แต่จะค่อยๆฟื้นฟู แล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆนะ ก็ให้ทุกคนตั้งใจใช้แล้วก็ใช้กันเรื่อยๆ ใช้กันต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวมากรีดให้ดู เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ก็เหมือนที่บอกว่าเปลือกมันหนามากนะครับ ทุกคนเห็นไหม คือเราจิกไปแบบลึกมากกว่าจะเจอท่อน้ำยางเกือบครึ่งนิ้วนะครับ แต่เปลือกนิ่มนะ ดูดิ ดูดิ เห็นไหม คือถ้ากับยางตายนึ่งอ่ะ เราก็ต้องแบบ แบบนี้เลยอะครับทุกคน เนี่ย ต้องแบบเนี้ย แบบนี้เลย โดนเนื้อก็ไม่เป็นไร อ่า นี่คือเช้าแรก ของการ ทาพาราเท็กซ์กับต้นยางตายนึ่งนะครับ นี่คือเช้าแรกหลังจากการทาพาราเท็กซ์กับต้นยางตายนึ่ง ทุกคนจะเห็นได้ว่า คือมันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึงกับแบบออกเยอะนะ แต่มันซึมๆ แล้วก็เปลือกยางนิ่มมาก เหมือนที่บอกว่า ทาครั้งแรกก็จะไม่ได้เห็นผลอะไรเยอะ เปลือกยางนิ่ม ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงแล้วนะ เมื่อกี้คือนิ่มมากนะครับ เนี่ย พอเปลือกยางนิ่มปุ๊บเราก็กรีดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาทาพาราเท็กซ์ ทุกๆเจ็ดวันนะทุกๆเจ็ดวันไปเลยเห็นไหมครับน้ำยางเขาก็จะค่อยๆออก น้ำยางออกเราก็ฟื้นฟูต่อเนื่อง เดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นนะครับก็ให้เวลากับเขาหน่อยสำหรับ ยางตายนึ่งนะแบบนี้ก็คือเรียกว่าหนักมาก <laughs> นะครับเห็นไหมก็มีน้ำยางไหลอยู่นะ ทีนี้เราก็ใช้ต่อเนื่องเลย ก็ดูผลกันยาวๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อน ใครที่อยากใช้กับยางตายนึ่งก็ประมาณนี้นะครับทำให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่ายางต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อชาวสวนยางโดยเฉพาะนะครับพาราเทคบำรุงฟื้นฟูไม่เร่งน้ำยางเด็ดขาดนะครับทุกคน